ผมก็ต้องขอเกิดโอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็นี่อยู่ผมเป็นเกม เกมเมอร์นะครับผมก็มาอยู่อยู่ในรายการของคุณแก้มฟิลลี่เกมเมอร์นะครับผมก็นี่เราจะมาถ่ายรีวิว บ้านของคุณแก้ม แล้วก็
อืมอยู่เว็บเกม kamFilly Gamer ที วี นะคะ มาดูหนอนเร็วนี่
ไหน
เอาออกได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวถ่ายขอดู
ไม่ไม่ไม่อย่าเอาออกนั่นครับ
ไม่พ่อเงยมันกินใบไม้ ต้นมะนาวนะ เดี๋ยวนะสอนดา
พอมันตายมันมันก็เป็นปุ๋ยกับ ต้นนี้แล้วมันก็งอกงามอีกเออ
จริงเหรอ อ๋อขอบใจมากที่บอกกู
โอเคครับผมก็ อยู่ในรายการของ คุณแก้มฟิลลี่เกมเมอร์อีกครั้งครับผม
มึงบอกกี่สิบคนแล้ววะ
ก็ หลังบ้านนี้ไม่ใช่เป็นที่อาบน้ำนะครับผมที่ล้างมือนะครับผมหรือเวลา
ที่อาบน้ำอยู่ในตรงนู้น
ล้างตีล้างเท้านะครับผม
ในห้องนู้น ตรงนู้นเป็นที่อาบน้ำอยู่ในห้องนู้นนะคะ
ใช่ครับ
ถ่ายขอดูหน่อย
ก็ นี่ครับบ้านใหม่ตรงนั้นเป็นบ้านใหม่ของเขานะครับผมแต่เขายังทำไม่เสร็จก็เลยทำเป็นห้องอาบน้ำกว้างชิบหายเลยกูบอก นี่ครับ
ปูพื้นเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
ตรงนี้ครับ
เป็นต้นเข็ม
เป็นต้นเข็ม ก็ตรงนี้เป็นสวนของเขานะครับผม
มีต้นเรียนด้วยนะที่จริงมีต้น
โอเค ทุเรียน
ที่จริงมีต้นทับทิมแล้วก็ต้นมะม่วงด้วยแต่เขาหักไปแล้ว
โอเคครับผมก็มาถ่ายบรรยากาศจากบ้านคุณแก้มไปถึงบ้านของน้าน้าชิมนะครับ บ้านน้าน้าเขานะครับ
ก็จะมี
ก็ตรงนี้
นี่นะคะก็จะมีกล้วยไม้นะคะของของเรานะ
<coughs> ถ้าเป็นเพื่อนควรไอเดียว่ากูจะทำรวยอยู่เก้าลองแบบบอกไว้
เดี๋ยวมาเป็นอันนี้เป็น
โอเคครับผม
ให้กูดูนะคะบ้านเรารักรักดอกไม้นะคะรัก รักต้นไม้
กล้วยไม้
รักกล้วยไม้นะคะบ้านเราเต็มไปเลย
รักไม่ใช่รักนะ ซื้อมา
รัก
ราคาก็ต้นพันกว่าบาทไม่มีต้นไหน
อืม บางทีก็หกร้อยกว่าบาทนะที่ซื้อมา
ไม่มีต้นไหนที่ต่ำกว่าห้าร้อยเลย
ใช่ สูงสุดก็หกร้อยกว่าบาท ไม่ ที่ต่ำสุดก็หกร้อย
สองพัน สองพันกว่านะสูงสุด
สูงสุดสองพันกว่าบาทถ้าน้อยสุดหกร้อยกว่าบาท
แล้วก็
เราซื้อมา
อยากจะบอกว่าแม่ของเขาอ่ะ
นี่ต้นมะละกอปลูกเองนะคะ
ไป ไปกรุงเทพมานั่นครับต้นแก้วมังกร
ใช่แต่มันไม่งอกทีนะ
นะครับนั่นครับ
แล้วก็สวยดีนะแต่ว่าไปไปไต่บ้านเธออีก
ก็นี่บ้านของเขานะครับผมมีแอร์ด้วยครับแบบ
รวยไงรวย ตรงนั้นนี่นี่
หน้าบ้าน
นี่ตรงนั้นนะนะเป็นที่เลี้ยงหมาค่ะ นี่ไอ้ไอ้นี่รถไอ้นั้นรถนานะคะ
หน้าบ้าน
ตรงนี้เป็นที่เลี้ยงหมาค่ะ
เลี้ยงหมาป้ามึงดิไม่ใช่
อะไร
ก็เรียกว่าห้องน้ำสำรองเว้ย
ไม่
ไม่เป็นห้องน้ำของอีกบ้านนึงไงแล้วก็ก็ย้ายออกไปแล้ว
อ๋อ ทำไมมาอยู่หน้าบ้านกูล่ะ
ก็ และที่ดินเขาไอ้สัตว์ ก็ ไม่ต้องแต่งไม่ต้องแต่ง นี่ดอกไม้นี้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดิดมาใส่ดู
อืมสวย สวยชิบมึงเอามือมาขวางดิดีก่อนจะถ่ายพุ่มไม้ตรงนี้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรีก่อน
อะไรเนี่ย
แป๊บนึง ค่อยถ่ายดีกว่าเนาะ โอเคนะครับผม ก็ไม่เอาไม่ไปบ้านคนอื่นดีกว่านะ